Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ พบกันได้เป็นประจำนะครับที่คลื่น Mellow 975 ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลยนะครับ อยู่กับผมนะครับตั๊กวสุวรยางกูล จะคอยนำข่าวสารเรื่องราวและก็สาระดีๆ ในวงการศิลปะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเอามาฝากคุณผู้ฟังกัน คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะเกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ย ถ้าใครยังจำกันได้ประเด็นที่ฮอตฮิตไปทั่วโลกเลยก็คือเรื่องของปัญหาโลกร้อนใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศของเราก็เจอกับสภาวะหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ ถ้าใครยังจำกันได้ก็คือทุกคนเลยแทบทุกคนเลยจะต้องเอาหน้ากากเนี่ยมาใส่เพื่อป้องกันฝุ่นกัน ซึ่งภาวะโลกร้อนหรือปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่แล้วก็ส่งผลไปทั่วโลกเลยนะครับ หลาย ๆ ประเทศแล้วก็หลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็พยายามที่จะออกมาหาวิธีทางแก้ปัญหา พยายามที่จะพูดคุยเรื่องนี้กัน แล้วก่อนหน้านั้นเองในปี 2018 เนี่ยก็มีเด็กสาวคนหนึ่งออกมาพูดถึงเรื่องนี้ นั่นก็คือสาวน้อยที่มีชื่อว่าเกรตาทันเบิร์กนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเธออายุยังไม่มากอายุ 15 ปีเองที่เธอพูดถึงเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่เธอพูดเนี่ยก็กลายเป็นมีมครับเพราะเธอไปพูดในที่ประชุมของ UN ในวันโลกร้อน แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลเพราะสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเธอพูดคำว่า how dare you นั่นคือคุณกล้าดียังไง แล้วก็มันก็ถูกแพร่หลายไปทั่วโลกมาก เดี๋ยวเราไปย้อนฟังสิ่งที่เธอพูดในวันนั้นกันนิดนึงนะครับ
This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you?
นั่นก็เป็นน้ำเสียงที่เกตาทันเบิร์กพูดในที่ประชุมของ UN นะครับ เธอบอกว่าฉันไม่ควรจะมาอยู่นะที่ตรงนี้ ฉันควรจะอยู่ในห้องเรียน อยู่ในอีกซีกหนึ่งของมหาสมุทร พวกคุณโยนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มาฝากความหวัง กับพวกเราที่เป็นคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ คุณกล้าดียังไง นั่นก็คือสิ่งที่เกรตาทันเบิร์กพูดในที่ประชุม UN วันนั้น ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวแล้วก็แน่วแน่ของเธอออกมานะครับ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยผู้ใหญ่บางคนฟังแล้วก็อาจจะน่าชานะครับ เพราะว่าเธอพูดถึงคนรุ่นก่อนที่อาจจะเรียกว่าเป็นตัวการของปัญหาที่ทำให้เกิดโลกร้อน พูดถึงความใส่ใจแต่เรื่องของเศรษฐกิจจนมองข้ามปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มันหมักหมมมาเป็นเวลาช้านานแล้วก็ทำให้ปัญหาทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ที่ต้องก้าวเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเขาก็รู้สึกหนักใจที่จะต้องแก้ปัญหานี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เธอพูดนะครับ บางคนก็อาจจะชอบในสิ่งที่เธอกล้าที่จะยืนยันในสิ่งที่เธอคิด แต่ก็มีคนที่ต่อต้านสิ่งที่เธอพูดเช่นกัน อันนี้ก็คงเป็นธรรมดานะครับในเวลาที่เราแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวแล้วก็แน่วแน่เนี่ยก็อาจจะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับน้องเกรตาก็ยังคงที่จะพูดในสิ่งที่เธอคิด แล้วก็รณรงค์เพื่อให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดีขึ้นไป นั่นก็คือสิ่งที่เธอยังคงแน่วแน่ในการที่จะทำมันให้สำเร็จอยู่ ในเรื่องนี้เองเนี่ย Mellow Art and Culture เราก็สงสัยเหมือนกันว่า คนตัวเล็กๆ หรือว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้จริงไหม หรือจะต้องทำยังไงให้โลกใบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลง แล้วศิลปะล่ะ มันมีส่วนกับเรื่องนี้ยังไง หรือมันสามารถทำให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงได้ยังไง วันนี้เราก็เลยจะพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ผมไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้เนี่ยคนเดียว แต่จะมีแขกรับเชิญของเรานั่นก็คือคุณหลุยจาก Blind Theater มาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดคุยถึงเรื่องของน้องเกตาทุนเบิร์กที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ออกมาทำกิจกรรมเพื่อเปลี่ยนโลกนะครับ ทีนี้ในมุมมองของศิลปะเนี่ย ศิลปะเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ไหม วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ คือคุณหลุยส์ Blind Theater ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับคุณตั๊กแตนครับพี่คิดคุณตั๊กแตนบอกว่าศิลปะเปลี่ยนโลกได้ไหมเดี๋ยวผมเริ่มอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าโลกเราอะครับมันมีทั้งปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยเป็นระดับแบบปัญหา
ครับ
Impact ใหญ่ๆเช่นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษาเรื่องความเชื่อเรื่องโอ้โหเรื่องสังคมใช่ไหมครับแล้วก็มีปัญหาที่เล็กมากๆเป็นปัญหาส่วนตัวเช่นปัญหาเรื่องของฉันอาจจะแบบว่าถูกสังคมกดดันปีนี้ต้องสำเร็จต้องมีการเงินที่ดีต้องมีความฝันเนี่ยครับเรามีปัญหาหลายๆรูปแบบของคุณตั๊กแตน
เรียกว่าเปิดมาด้วยว่าโลกเราเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะฮะหมายถึงว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ก็ล้วนมีปัญหาที่เราจะต้องมาแก้ร่วมกันทั้งนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ครับคุณตั๊กแตนครับเชื่อไหมว่าแต่ศิลปะเนี่ยครับสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขทั้งปัญหาที่ระดับใหญ่มากๆเลยกับปัญหาที่เล็กมากๆเลยได้เหมือนกัน
โอ้โห ทำยังไง <laughs>
วันนี้ผมเอามาแบ่งปันครับคืออย่างนี้ครับบนโลกใบเนี้ยที่เราเห็นหลักๆอะครับมันจะมีประมาณ4รูปแบบ
สี่รูปแบบนะฮะ
ใช่ที่ศิลปะเข้าไปทำงานกับปัญหาต่างๆนะฮะโอเครูปแบบที่1ครับคุณตั๊กแตนครับ
ครับ
เราจะเรียกว่าศิลปะเนี่ยครับมันทำงานกับมนุษย์ในแบบปัญหาส่วนตัวคือเล็กมากๆเลยเช่นตัวอย่างนะครับสมมุติคุณตั๊กแตนชอบเขียนคุณตั๊กแตนครับเมื่อคุณตั๊กคิดเครียดชีวิตเครียดเนี่ย
ครับ
คุณตั๊กมีวิธีจัดการตัวเองยังไง
ก็อาจจะเขียนออกมาเป็นไดอารี่หรือบันทึกความรู้สึกของเราไปเลยจะได้รู้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนี้อยู่นะถ้าฉันเครียดอยู่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับทีเนี้ยครับมันมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ใช้ศิลปะในการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองคุณตั๊กเช่นเวลาเนี่ยเราเสียใจมากๆคนกลุ่มนี้ครับก็จะเอากระดาษขึ้นมาวาดรูประบายสีลงไปหรือระบายออกในสิ่งที่ขุ่นมัวในใจเนี่ยครับออกไปผ่านการใช้บทเพลงการเต้นการเคลื่อนไหวเมื่อเขาได้ระบายออกความรู้สึกของเขาก็จะโอเคขึ้นนี่คือแบบที่เล็กที่สุดครับแบบที่หนึ่ง
ก็คือทำงานกับตัวเราเองก่อน
ถูกต้องครับแล้วคราวนี้ครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นรูปแบบที่2คุณตั๊ก
ครับ
รูปแบบนี้ครับจะขยายออกจากศิลปะที่ทำงานกับตัวเราคนเดียวคุณตั๊กคราวนี้ครับมันจะกลายเป็นไปทำงานกับคนรอบๆตัวบ้างทำงานกับเพื่อนเราทำงานเป็นกลุ่มมีหลายคนมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆคุณตั๊กคุณตั๊กเคยได้ยินคำว่าศิลปะบำบัดไหม
เคยได้ยินเคยมาพูดถึงด้วยครับ
ศิลปะบำบัดนี่กำลังฮิตมากๆเลยคุณตั๊กในตอนนี้ใช่ไหมครับทีเนี้ยครับศิลปะบำบัดเนี่ยครับถ้า
ครับ
concept ง่ายๆเนี่ยครับผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เราอะครับใช้ศิลปะในการดูแลตัวเราเองในรูปแบบที่1ที่พูดกันไป
ครับ
แต่คราวเนี้ยครับไอ้รูปแบบนี้มันเริ่มตกผลึกคุณตั๊กมันเริ่มเอ๊ะถอดองค์ความรู้ว่าเพราะอะไรนะศิลปะมันถึงสามารถเยียวยาจิตใจฉันได้มันเริ่มมีวิธีการคุณตั๊กมันกลายเป็นรูปแบบต่างๆเป็นองค์ความรู้ที่ผู้คนนะครับสามารถใช้ในการถ่ายทอดใช้สอนให้กับคนอื่นได้เป็นต้นไอ้นี่ครับคือรูปแบบที่2คือศิลปะเริ่มมีองค์ความรู้เริ่มเอาไปช่วยเหลือผู้คนที่มากกว่าตัวเองได้นี่คือแบบที่2
เรียกว่าแบบแรกเนี่ยทำงานกับตัวเองก่อนฉันรู้สึกยังไงฉันรู้สึกเครียดอยู่ก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบศิลปะฉันรู้สึกมีความสุขก็ถ่ายทอดออกมาในแบบรูปแบบศิลปะแต่แบบที่2เนี่ยคือเริ่มที่จะเรียกว่าอาจจะเรียกว่าตกผลึกจากตัวเองก่อนก็ได้แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปใช้เป็นศาสตร์เป็นกระบวนการที่ทำกับคนอื่นในรูปแบบที่เรียกว่าศิลปะบำบัดแบบนั้นหรือเปล่าครับคุณหลุย
ใช่ครับคล้ายๆอย่างนั้นครับคือแบบที่2สำคัญสุดคืออย่างนี้ครับมันต้องถูกการทำเป็นองค์ความรู้สามารถมีเหตุและผลบอกอธิบายได้อาจจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมนะครับคุณระบายสีนี้ออกไปแล้วมันถึงทำให้คุณโอเคขึ้นรู้สึกดีขึ้นมันถูกอธิบายได้ครับนี่คือรูปแบบที่2ครับผมประมาณนี้ครับคุณตั๊กแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าช่วงต่อไปเนี่ยอีก2รูปแบบคืออะไร
นั่นก็เป็น2รูปแบบเริ่มต้นนะครับในการที่จะเอาศิลปะเข้ามาทำงานในการแก้ปัญหา เริ่มจากตัวเองก่อนแล้วแก้ปัญหาให้กับโลกใบนี้ยังมีอีก2รูปแบบมันคืออะไรครับคุณหลุย
โอเคครับคุณตั๊กครับรูปแบบที่3ครับเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่าใหญ่ขึ้นแล้วกันเริ่มเห็นผลแล้วว่าโอเคเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาสังคมนะครับคุณตั๊กครับรูปแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นศิลปะที่เป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนสังคมเคยได้ยินไหมคุณตั๊ก
เป็น reflection ของปัญหา
ใช่ใช่เช่นอะไรง่ายๆเลย mass เลยนะครับเช่นสมมติจำได้ไหมว่าตอนนั้น 2-3 ปีก่อนนะครับมีหนังเรื่องฮอร์โมน สะท้อนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาไทยจ้า
เกี่ยวกับวัยรุ่นนะครับวัยว้าวุ่น
ถูกต้องถูกต้องครับพอมีปัญหาการศึกษาก็ทำศิลปะเพื่อสะท้อนให้คนได้เห็นว่าอ๋อวันนี้เองเยาวชนเขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องของระบบการศึกษาทีนี้ครับรูปแบบนี้ก็เอาไปทำในรูปแบบต่างๆได้เต็มไปหมดเลยสะท้อนปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมสะท้อนปัญหาเรื่องของการเมืองสังคมเป็นต้นคุณตั๊ก
ก็เรียกว่าหนังภาพยนตร์เนี่ยก็สามารถที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ในสังคมไทยในแวดวงการศึกษาของไทยออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์แล้วผู้คนได้รับชมเนี่ยเขาก็เห็นถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ผ่านทาง ภาพยนตร์ที่มันบันเทิงด้วยมันสนุกสนานด้วยอะไรแบบนั้น
ใช่ครับเมื่อคนเห็นและได้ฟังตรงนี้ครับคนก็จะกลับไปสะท้อนคิดว่าเอ๊ะแล้วฉันคิดยังไงกับปัญหานี้ก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนและแก้ไขต่อไปจากการชมงานศิลปะ
นี่ก็เรียกว่าหยิบข้อเท็จจริงหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับออกมาสร้างเป็นผลงานหรือชิ้นงานที่ออกไปสู่ผู้คนแล้วเขาเอาไปพูดถึงต่อหาทางแก้ไข อันนี้คล้ายๆกับน้องเกตาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เลยครับคุณตั๊กก็คืออย่างนี้ครับคุณเกต้าครับเขาอาจจะเป็นนักพูดเนาะเขาก็ใช้วิธีการคือสะท้อนปัญหาสังคมผ่านการพูดแต่เช่นเดียวกันกลับกันถ้าเป็นศิลปะก็สะท้อนปัญหาสังคมด้วยการใช้ศิลปะไงคุณตั๊ก
อืเหมือนกับว่า activist หลายคนอย่างน้องเกตาที่เขาออกไปทำกิจกรรมไปชูป้ายอะไรอย่างงี้นะครับเพื่อรณรงค์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เรียกว่าเขาก็สะท้อนจากสิ่งที่เขาเห็นจริงๆแล้วก็ออกไปสู่ภาพใหญ่ในสังคม
ครับผมใช่ครับส่วนรูปแบบสุดท้ายคุณตั๊กครับน่าสนใจมากรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะใหม่นะแล้วก็เห็นได้น้อยแต่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้แล้วก็ประเทศอื่นๆรูปแบบนี้ครับพิเศษมากคุณตั๊กครับคือจะเป็นรูปแบบที่เราเริ่มวัดผลได้เห็นเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยสังคมมันเปลี่ยนไปจากการที่มีศิลปะมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขนี่หว่าคือยังไงคุณตั๊กอย่างนี้ครับรูปแบบนี้ครับจะสนุกตรงที่ศิลปินนะครับจะไม่ได้ทำงานกับตัวเองโดดๆเดี่ยวๆอีกต่อไปคุณตั๊ก
อืม มันคืออะไรครับ
แต่จะเป็นการทำงานแบบมองภาพใหญ่มากขึ้นว่าปัญหาจริงๆที่เราสนใจกันเนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับใครบ้างที่ไม่ใช่แค่กับฉันที่ทำงานศิลปะมันเกี่ยวกับใครบ้างปัญหาที่เราสนใจเช่นสมมุติคุณตั๊ก
อืม
เราสนใจเรื่องการศึกษาใช่ไหมครับ งานแบบนี้ครับศิลปินก็จะไปโคกับมูลนิธิ ที่ทำเกี่ยวกับภาคการศึกษานั้นจริงๆและจัดงานร่วมกัน ตัวอย่างคุณตั๊กเช่นอะไรในต่างประเทศนะครับ ตอนนั้นนะครับมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาใช่ไหมครับ
ครับ
มีเด็กอยากจะเรียนศิลปะมากๆเลย แต่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเงินไม่มีโอกาสใช่ไหมครับมูลนิธิหนึ่งครับคุณตั๊กที่ดูแลเด็กกลุ่มนี้ครับจึงทำงานร่วมกับหนังเรื่องหนึ่งครับคุณตั๊กหนังเรื่องนั้นชื่อว่า The Greatest Showman คุณตั๊กเคยได้ดูไหม
อืมคุ้นๆแต่ไม่เคยดูครับ <chuckles> ครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหนังเรื่องนี้ครับสั้นๆเลย
มาฟังไปพร้อมๆกับคุณผู้ฟังเลย
มันเกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งครับที่ทำคณะละครสัตว์และพยายามจะรวบรวมคนที่สังคมมองไม่เห็นละกันนะครับคนที่ขาดโอกาสมารวมกันแสดงผลงานชิ้นหนึ่งและสุดท้ายหนังเรื่องนี้ครับ
อืม
ก็สำเร็จมากเลยกลายเป็นคนในสังคมครับก็กลับมามองเห็นคนที่เขาเคยถูกมองไม่เห็นมาก่อนในสังคม
เรียกว่าเป็นคนชายขอบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับทีนี้ครับ หลังจากหนังเรื่องนี้ฉายครับก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยคนชื่นชอบแต่วิธีการในแบบที่4จะไม่จบแค่นี้ครับถ้ามันจบแล้วก็คืออาจจะเป็นหนังสะท้อนสังคม
อืม
เป็นแบบที่3ไปแต่แบบที่4ครับทำมากกว่านั้นคุณตาครับคืออย่างนี้ครับเขาเนี่ยหนังเรื่องนี้ครับเขาให้มูลนิธิเนี่ยครับแชร์คลิปคลิปหนึ่ง4นาทีในออนไลน์คุณตั๊กทีนี้ครับเขาเอาเด็กครับที่มีปัญหาจริงๆเหมือนในหนังเลยขาดโอกาสทางสังคม3คน มาเรียนศิลปะกับศิลปินที่เป็นอาสา และสุดท้ายในคลิปเนี่ยครับตอนจบเด็กก็ได้ขึ้นเวทีแสดงผลงานจริงคนที่ดูออนไลน์ตอนนั้นคุณตั๊กชอบมากเลยตบมือแต่ว่าคลิปนี้เขาจบตรงที่ว่าแต่คุณรู้ไหมว่าไอเนี่ยไม่ใช่หนังแล้วนะเป็นเรื่องจริงจ้า
โอ้โฮก็เรียกว่าจากในหนังที่เราเห็นเรื่องราวแบบนั้นสะท้อนกลับมาให้เกิดขึ้นจริงในสังคมเลย
ถูกต้องครับทีนี้ครับสิ่งที่น่าตกใจคืออย่างนี้ครับ เขาก็บอกต่อว่าแต่คุณรู้ไหมครับถ้าตอนนี้คุณอินกับคลิปของเรา
อืม
ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้ออีกแล้วมันมีอยู่จริงถ้าคุณอยากจะร่วมลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหานี้กับพวกเรามีเด็กอีกเป็นร้อยเป็นพันคนที่ขาดโอกาสไม่เหมือนกับเด็ก3คนนี้ได้โอกาสไปแล้วมีเด็กอีกมากที่รอโอกาสอยู่แต่เขาขาดอะไรเขากำลังรอครูอาสาอยู่จ้า ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกอินอยากจะร่วมแก้ปัญหากับเราลุกขึ้นมาเป็นครูอาสาสมัครศิลปะกับเราหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นครูศิลปะสอนไม่ได้ ต้องการเงินไงเอาก็ลงเงินได้ช่วยกันทำ
อา ช่วยอะไรได้ก็ช่วยไปอะไรอย่างงี้
ถูกต้องคุณตั๊กเนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสุดท้ายโครงการนี้สำเร็จมากเลยกลายเป็นปัจจุบันนะครับมีครูอยู่ในโครงการเป็นร้อยคนเลยแล้วแคมเปญเนี่ยครับก็กระจายไปสู่ประเทศอื่นๆคุณตั๊กเนี่ยคือรูปแบบของศิลปะที่เชิญชวนคนลุกขึ้นมาแก้ปัญหาและสังคมก็เปลี่ยนจริงๆได้
อืมเรียกว่ามีทั้งสะท้อนให้เห็นปัญหาแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหารวมถึงมีรูปธรรมเกิดขึ้นคือคนที่เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยพอฟังสิ่งนั้นแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็มีช่องทางที่เขาจะได้ช่วยเหลือให้ปัญหานั้นเนี่ยมันถูกแก้ขึ้นมันถูกทำให้ดีขึ้นทันทีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับคุณตั๊กจะเห็นว่าสุดท้ายผมจะสรุปในรูปแบบที่4เนี่ยเพราะว่ามันน่าสนใจมากๆมันใหม่แล้วก็มัน Impact จริงๆคุณตั๊กทีเนี้ยครับ เราจะเห็นว่า ไอ้รูปแบบที่4เนี่ยครับเขาใช้ศิลปะใช้หนังหรือใช้ศิลปะรูปแบบต่างๆเนี่ยมาเป็นเครื่องมือสื่อสารหรือที่เราเรียกว่า communication นะครับเพราะจริงๆแล้วคุณตั๊กครับศิลปะเนี่ยเป็นเครื่องมือที่แบบ powerful มากๆเลย ไม่ว่าคุณนะครับจะทำอาชีพอะไรเป็นเด็กเป็นคนแก่เชื้อชาติไหนก็ตามคุณตั๊ก เรายังดูหนังอยู่ทุกอาชีพชอบดูหนังทุกอาชีพยังฟังเพลงทุกอาชีพชอบดูการแสดง ฉะนั้นเนี่ยครับเราเลยใช้ศิลปะครับมาเอาจุดแข็งของมันละกันมาเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ถ่ายทอดและเชิญชวนให้คนนะครับลุกขึ้นมาแก้ปัญหาโลกใบนี้กับพวกเรา
แล้วนั่นก็เป็น4วิธีการนะครับในการใช้ศิลปะเป็นไอเดียในการเปลี่ยนโลก ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากรู้จริงๆว่า4ไอเดียหรือว่าการทำงานศิลปะเนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกได้จริงไหมแล้วผลสุดท้ายเนี่ยถ้ามีไอเดียแบบนี้อยากจะเปลี่ยนโลกเนี่ย มันควรที่จะเริ่มต้นที่อะไรก่อนหน้านี้เนี่ยพูดคุยไปถึง4ไอเดียศิลปะเพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้โอ้โหฟังดูยิ่งใหญ่อลังการแต่จริงๆก็เริ่มต้นจากทำสะท้อนศิลปะจากสิ่งที่เราเห็นจากปัญหาที่เราเห็นเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่สุดท้ายอยากจะถามคุณหลุยอีกนิดหนึ่งว่า แล้วถ้าผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านหรือว่าใครที่ได้ยินเรื่องนี้แล้วเนี่ยอยากจะเริ่มต้นฉันมีไอเดียอยู่ฉันอยากจะเปลี่ยนไม่รู้แหละเปลี่ยนใหญ่เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนแปลงโลกแค่ไหน ควรจะเริ่มต้นยังไงครับคุณหลุย
โอเคคุณตาครับผมคิดว่าคำถามนี้ดีมากๆครับเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับผมคิดว่าเริ่มจากสิ่งที่เราชอบและสนใจจริงๆหรือปัญหาที่เราอยากจะไปแก้ไขเนี่ยเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรใช่ไหมครับทีนี้คุณตั๊กครับมีคำพูดหนึ่งจากครูผมดีมากเลยอะเขาบอกว่าคนเราอะครับไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงผู้อื่น แต่เราอะครับเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ดีขึ้นทีนี้มันกำลังหมายถึงอะไรครับมันกำลังจะหมายถึงว่าวันนี้ครับลองกลับไปดูรูปแบบที่1คุณตั๊กคือง่ายสุดเลย recheck ตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ในสังคม เรามีความรู้สึกแบบไหนเราอาจจะกดดัน เสียใจหรือว่าไม่พอใจกับเรื่องอะไรอยู่ลองเริ่มจากการดูแลตัวเองให้ความรู้สึกเหล่านั้นนะครับมันได้ถูกเผยแพร่ออกมา อาจจะเป็นการใช้งานศิลปะเล่ามันออกมาคุณตอนนี้คุณตั๊กอาจจะไม่โอเคกับเรื่องอะไรลองเขียนมันออกมาวาดรูปมันออกมาร้องมันออกมาขีดเขียนเคลื่อนไหวมันออกมาเริ่มจากตัวเองก่อนแล้วเมื่อตัวเองอะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าเต็มแล้วโอเคขึ้นได้ผมคิดว่าการแบ่งปันนะครับมันเริ่มจากการที่ตัวเราเองอะครับพร้อมตัวเราเองโอเคแล้วเราถึงจะลุกขึ้นไปเปลี่ยนแปลงโลกได้มีแรงเปลี่ยนแปลงโลกได้ฉะนั้นผมคิดว่าจุดสำคัญคือการเริ่มจากตัวเองก่อนเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เริ่มจากตัวเอง
ใช่ครับทำในสิ่งที่สนใจทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วค่อยขยับขยายไปช่วยผู้อื่นครับ
ก็เรียกว่าฟังดูก็ไม่ยากนะครับเริ่มจากที่ตัวเราเลยแล้วก็ทำมันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวหรือเนื้อหาสาระดีๆที่ Mellow Art and Culture นะครับวันนี้เอามาฝากคุณผู้ฟังกันยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหลุยส์ By Theater มากนะครับที่เอาเรื่องนี้เนี่ยมาแชร์แต่เราจะยังอยู่กับคุณหลุยนะครับในวันอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของศิลปะร่วมกันใน Mellow Art and Culture อีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเอาละครับแล้ววันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของ Mellow Art and Culture แล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับ Mellow Art and Culture ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลังเนี่ยก็สามารถรับฟังได้ทาง Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow 975 หรือทาง www.mellow975.mcot.net นะครับหรือว่าทางคลื่นวิทยุ Mellow 975 แบบนี้ก็ได้ครับแล้วกลับมาพบกับ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับแล้วก็ผมนะครับตั๊กวสุริยังกูลกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.